วันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา บริษัทกลุ่มการรถไฟแห่งประเทศจีนเผยว่า ช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้ การรถไฟให้บริการขนส่งผู้โดยสารรวมแล้ว 1,460 ล้านคน ขยายตัวมากขึ้น 5.9% สร้างสถิติสูงสุดใหม่ เพื่อสนองความต้องการการออกเดินทางที่นับวันเพิ่มมากขึ้นทุกวัน รถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่ที่มีความเร็วสูงสุด 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เริ่มใช้งานให้บริการด้วยแล้ว ได้ช่วยยกประสิทธิภาพการเดินทางของประชาชนให้สูงยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกันสมรรถภาพการขนส่งผู้โดยสารปริมาณมากของการรถไฟจีนก็ได้รับการขยายตัวมากขึ้นด้วย โดยช่วง 4 เดือนแรกของปี 2025 นี้ ทั่วประเทศจีนมีการเดินรถไฟเฉลี่ยวันละ 11,224 ขบวน มากกว่าระยะเดียวกันของปีที่แล้ว 7.1% นอกจากนี้การท่องเที่ยวด้วยรถไฟที่เพิ่มขึ้นมาก ก็ช่วยผลักดันให้งานขนส่งรถไฟจีนเติบโตพุ่งขึ้นมากในช่วง 4 เดือนแรกนี้ โดยทั่วประเทศจีนได้เปิดเส้นทางท่องเที่ยวโดยรถไฟรวม 367 ขบวน เพิ่มมากขึ้น 23% อันหนึ่งในช่วง 4 เดือนแรกนี้การท่องเที่ยวด้วยรถไฟมีการขยายตัวอย่างเห็นได้ชัด โดยจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็น 5,687,000 คน ขยายตัวมากขึ้น 32.1%